มืดจังเลย
อ้าวผู้ดีเลย
ดิมอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
อันนี้ เข้า มาละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีครูไฟค่ะ ไปกินข้าวแม่เบิร์ดเด้ ท่านลงไปซาบ่เหลือยังกินเด้บอกเลย
นาทีหนึ่ง
อีกนาทีหนึ่ง <laughs> วันนี้เราจะมาทบทวนแล้วก็ รวมเทคนิคอื่นๆที่เอ่ยไปเจอมาผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG หรือว่า TikTok ที่เจอผ่านหูผ่านตามาก็เลยนำมารวบรวมให้ดูอีกครั้ง วันนี้จะมีอยู่ประมาณ3เทคนิคในการใช้แอป procreate ในการลอกลายด้วยวิธีลัดค่ะสำหรับใครที่อยากจะลอกลายผ่านเครื่องลอกลายอะไรเงี้ยไม่อยากจะลอกลายด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งในส่วนของการประหยัดเวลามันช่วยได้ดีเลยแหละค่ะไม่ใช่แค่ระดับหนึ่งคือช่วยได้ดีเลยแหละ แต่เบื้องต้นแล้วทางช่างเองก็ต้องมีพื้นฐานทางด้านงานสักอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะเพราะว่าข้อเสียของการใช้เครื่องลอกลายนั่นก็คือว่าเราไม่ได้ทำการคือการที่เราลอกลายด้วยมือเนี่ยมันทำให้เราได้ศึกษางานก่อนเบื้องต้นมันทำให้เราจำทิศทางของรายละเอียดของงานอะไรต่างๆได้แต่การที่ใช้เครื่องลอกลายแล้วก็ใช้การลอกลายด้วยทางลัดเนี่ยมันก็จะตัดในส่วนของการ ตัดในส่วนของประโยชน์ที่ในการศึกษางานอะไรเนี้ยออกไปส่วนหนึ่งมันจะได้ประโยชน์ที่ได้ก็คือได้ความรวดเร็วประหยัดเวลาโอ้ยวันนี้เป็นเบอร์พูดติดๆขัดๆหมดเลย วันนี้เราก็จะมาเอาเป็นแบบว่าเอาเริ่มแรกก่อนดีกว่าเราจะทวนโอ้ยกล้องเราจะทวนเทคนิคแรกกันก่อนนะคะเป็นพื้นฐานเทคนิคแรก ก็คือเป็นการลอกลายแบบเทคนิคแรกที่เอ๋ยเคยไลฟ์ไปแล้วรอบนึงเนาะจะเปิดภาพตัวอย่างขึ้นมาแล้วกันนะคะ เปิดภาพตัวอย่างเอาเป็นงาน เอาเป็นงานอันนี้ดีกว่าเนาะ realistic ภาพปูนปั้นนี่แหละอ่ะให้ดูปุ๊บ เนื่องจากว่างานนี้มันก็จะมี detail รายละเอียดงานค่อนข้างเยอะเนาะการใช้เวลาในการลอกลายด้วยตัวเองด้วยมือเนี่ยมันก็จะใช้เวลานานพอสมควร เราก็จะมีทางลัดอยู่นิดนึง ซึ่งหลายๆ คิดว่าหลายๆท่านก็คงจะพอทราบบ้างอยู่แล้วนะคะ แต่นี้คือจะมาทวนให้ฟังสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ทราบหรือคนที่กำลังเพิ่งใช้งาน Procreate นะคะ เราก็จะมาทวนให้ฟังอีกรอบนึง วันนี้เทคนิคแบบว่ามันหลายเทคนิคผสมกันมากเลย อันไหนที่เราไม่เคยใช้เราอาจจะจำไม่ได้เนี่ยจดเป็นแบบว่า <laughs> จดไอ้นี่ไว้แล้ว <laughs> จดโพยไว้แล้วกันพลาดนะคะ เพราะว่ามันจะงงได้เนาะ เอาเทคนิคแรก เดี๋ยวนะ ถ้าไม่ลืมนะ เราเปิดรูปขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ สร้างซ้ำหรือว่าดูคลิปรูปขึ้นมาปึ๊บ อันนี้จะเป็นเทคนิค แรกที่ใช้ก็คือดูคลิปรูปขึ้นมาแค่นี้พอแล้วก็ เปลี่ยนเป็น color dot ใช่ไหมคะ ที่เรารู้กันเนาะ เสร็จแล้วก็ เป็นกลับด้าน เสร็จแล้วก็มาตรงไม้คทาวิเศษ เราก็เลือกคำว่า Gaussian blur แล้วเราก็ลากไปทางขวา มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ใช่ไหมคะ นี่ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้คือเทคนิคแรกนะคะ อีกเทคนิคที่สอง กดกลับ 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 เทคนิคที่สอง โอ้ย เด้งจังเลย ปิดก่อน จะได้ไม่เด้ง โอเค เทคนิคที่สองเราก็เหมือนเดิมค่ะ สร้างซ้ำหรือว่าดูคลิปรูป แต่ว่าครั้งนี้เราจะสร้างซ้ำเป็น3รูปนะคะ เสร็จแล้วก็ไปตรงนี้แล้วเลือก มันคืออันไหนนะ อันนี้ถูกแล้ว เลือกภาษาอังกฤษมันคือ divide แต่ว่าของเอ๋ยมันเป็นภาษาไทยเอ๋ยก็เลยจะงงนิดนึงนะคะ มาเลือกตรงคำว่าแบ่งหรือว่า divide เสร็จแล้วก็ Gaussian blur แค่ 3% พอ แล้วเราก็ ฟลิปรูป รวมรูปเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วก็กลับมาเลือกคำว่า curve โอ้ยไม่มา ตัว curve เนี่ย เหมือนเดิมค่ะ มันต้องมีคำว่าแกมมาเหมือนกันนะคะ ตัว curve เนี่ยก็จะเพิ่มความเข้ม ของงาน การเลื่อนฝั่งนี้ก็คือจะลดพวกค่าแสงเงากลางของมันออกไป ก็ตามความชอบเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนประมาณไหน ปึ๊บ อันนี้คือเทคนิคที่2แบบนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะได้เป็นแบบ พอได้มาอย่างนี้ปุ๊บเราก็คือสั่งปริ้นผ่านเครื่องลอกลายได้เลย เพราะว่าเครื่องลอกลายบางตัวมันไม่สามารถตีน้ำหนักแสงเงาได้ ต่อให้มีน้ำหนักเงาแค่นิดเดียวมันก็จะตีเข้มไปเลย เราจึงจำเป็นจะต้องแบบตัด น้ำหนักแสงเงาให้มันได้มากที่สุดให้มันเหลือแค่สีดำก็พอ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ไปดูเทคนิคต่อไปเลยดีกว่า อันนี้เราลบทิ้งไปเลย เปิดขึ้นมาใหม่ ลืม เทคนิคต่อไป อันนี้ก็คือสำหรับคน ไม่ใช่รูปนี้ เอารูปใหม่ สำหรับคนที่ชอบลอกลายด้วย ตัวเอง อย่างสมมุติอันนี้ เทคนิคต่อไปก็คือสำหรับคนที่ชอบลอกลายด้วยตัวเองนะคะ ลอกมือเป็นแบบลอกมือ <coughs> หลายๆคนก็จะเจอประสบปัญหานี้แบบหลายครั้งมากๆเลยก็คือในเรื่องของการลอกลายเนี่ยทุกครั้งเราจะต้องแยก layer ก่อน แล้วค่อยทำการลอกลายส่วนที่เหลือ ก็คือต้องแยกออกเป็นสัดเป็นส่วน มันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บเนี่ยมันต้องแยก layer อย่างนี้ แต่มันก็มีหลายคนที่แบบ ลืมแยก layer หรืออาจจะแบบแยกแล้วแหละ แต่พอเรากดกลับหลายรอบเกินไปมันดันกลับมาอยู่หน้า layer เดิมแล้วแบบ แล้วเราก็ทำการลอกลายไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตดูโพยก่อนนะคะจำไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้ บังเอิญว่าไม่ค่อยเจอปัญหานี้สักเท่าไหร่ อันนี้สมมุติแบบเราลอกลายปึ๊บ ลอกลาย ปึ๊บ สมมุติเราลอกลายอย่างนี้ปึ๊บแล้วเราเกิดปัญหา ลืมแยก layer ลบอันนี้ทิ้งก่อน ขอดูโพยแป๊บนะคะ <laughs> ลืมอ่ะ มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะอันเนี้ย อ่ะ เราเหมือนเดิมค่ะสร้างซ้ำขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิมหรือว่าภาษาอังกฤษมันคืออะไรนะดูคลิปใช่ไหม ทีนี้เรากดสร้างซ้ำมาแบบนี้แล้วใช่ไหมอ่ะย้อนกลับมาอีกที กดสร้างซ้ำ layer ปุ๊บแล้วก็มาเลือก layer ที่2 layer ข้างล่างแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นขาวดำแบบนี้ปุ๊บเราเปลี่ยน layer ข้างล่างนะคะอันนี้ที่ยังเห็นว่ามันเป็นสีแดงอยู่เพราะมันอยู่ layer ข้างบน มันก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นถ้าเกิดว่าเราปิดเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราปิด layer แรกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นขาวดำแบบนี้ เสร็จแล้ว โอ้ยปากกาเสร็จแล้วก็ไปเลือก layer ที่1แล้วก็เลือกคำว่า different หรือว่า แตกต่าง ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเห็นแค่ทีนี้มันก็จะเหลือแค่เส้นของเราเหลือแค่เส้นเสร็จแล้วเราก็รวม layer เข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ไปตรงนี้ไปเลือกตรงนี้ไปจิ้มตรงนี้แล้วก็โอ้ยจิ้มดิแล้วก็ไปเลือกคำว่า invert หรือว่ากลับด้านปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เสร็จแล้วเราก็ไปเหมือนเดิมค่ะเปลี่ยนให้เป็นขาวดำเหมือนเดิม หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ต่อให้มันเป็นเส้นสีอย่างเงี้ยเวลาเราปริ้นผ่านเครื่องลอกลายมันก็จะตีเป็นสีเดิมเหมือนเดิมค่ะเราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ อันนี้เทคนิคที่3นะคะในกรณีที่เราลืมแยก layer ในขณะที่เราลอกลาย ก็คือถ้าจบเทคนิคจบทุกเทคนิคแล้วก็จะขออนุญาตปิดไลฟ์ไปเลยนะคะแล้วทีนี้เราก็ไปดู อีกเทคนิคที่4เทคนิคที่4ก็คือเทคนิคงานถมดำเอาไม่ใช่เอานี้ก่อนเทคนิคที่4คือ ในกรณีที่เราจะลอกลายในงานที่ มันมีสีดำเยอะๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่างานที่มันมีพวกสีดำเยอะๆ เอานี้ดีกว่า เพิ่มใหม่ เดี๋ยวจะลอกลายในกรณีงานสีดำเยอะๆให้ดูปุ๊บ เอารูปนี้ดีกว่า ถ้าเราใช้เทคนิคการลอกลายปกติทั่วไปสร้างซ้ำปุ๊บ color dot แล้วก็กลับด้าน เห็นไหมว่า สีดำมันจะยังคงอยู่ เห็นไหม สีดำมันก็จะยังคงอยู่อันนี้ในกรณีที่แบบว่า งานเรามีสีดำเยอะมีการแบบถมดำเยอะ เนี่ยมันก็จะยังคงอยู่วิธีแก้ที่ถ้าเกิดว่าเราสั่งปริ้นผ่านเครื่องลอกลายเนี่ยไอ้สีดำนี่มันอาจจะเข้มเกินไปด้วยซ้ำนะคะมันก็จะส่งผลเสียกับเราได้วิธีแก้ก็คือ วิธีแก้ก็คืออะไรนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อีกเหมือนกัน ขออนุญาตดูโพยอีกรอบนึง อ๋อ นึกออกแล้ว เปิดรูปขึ้นมาปุ๊บ สร้าง ดูคลิปหรือว่าสร้างซ้ำนี่แหละค่ะเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็มาเลือกลบอันนี้ทิ้งดีกว่า กันงง มาแทรก layer ระหว่างรูปที่1กับรูปที่2ขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็เนี่ย เทสีลงไปใน layer ใหม่ที่เราแยกขึ้นมา มันก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ไปรูปที่ layer ที่1 คลิกตรงตัว N ปรับค่า opacity มันลงนะคะ เหลือ 93 แบบนี้ เสร็จแล้วก็รวมรูปที่1กับ layer ที่3เข้าด้วยกัน แบบนี้ เสร็จแล้วก็ สร้างซ้ำอีก1รอบ สร้างซ้ำอีก1รอบ เสร็จแล้วก็มารูปบนสุดเลือกคำว่า divide หรือว่าแบ่ง ปึ๊บแบบนี้ เสร็จแล้วก็ไป Gaussian Blur ปรับอยู่ที่ 3% เห็นไหม สีดำไม่มีแล้ว ปรับ 3% พอ สีดำไม่มีแล้วค่ะ ปรับ Gaussian Blur ที่ 3% พอนะคะ แล้วก็ กลับมาที่คำว่า Curve อีกเหมือนเดิม ปรับความเข้ม โอ้ย ปากกาแบตจะหมด นี่มันเข้มไป เราลองปรับดู ชอบแบบไหน เราลองปรับดู ถ้าปรับเยอะเกินสี มันก็จะมาอีก เราน่าจะปรับ Gaussian Blur น้อยไปอะ เราสามารถกลับไปปรับ Gaussian Blur อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ไหนลองปรับ Gaussian Blur ให้มันเยอะกว่านี้หน่อย Gaussian เอาสัก 5% ดีกว่า ประมาณนี้กำลังดี แล้วก็กลับไปที่ curve อีกหนึ่งรอบ นี่แหละ ประมาณนี้ ไปแล้วเทคนิคที่ 4 ลอกลายในกรณีที่ถมดำมันเยอะ เรามาดูงานสีบ้าง ลบ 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 เพิ่มงานสีนี้เข้ามา เวลาทำงานสีนะคะ เวลาที่เราจะลอกลายงานที่มันเป็นงานสี เราจะต้องเปลี่ยนสีให้เป็นขาวดำก่อน มาที่รูปเลือกคทาวิเศษ แล้วก็ตัวปรับสีเป็นขาวดำแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็ดูคลิปหรือว่าสร้างซ้ำอีกหนึ่งรอบ แล้วก็แทรก layer สร้าง layer แทรกระหว่างรูปที่1กับรูปที่2แบบนี้นะคะ แล้วก็เทสีขาวลงไปใน layer ที่เราแทรกขึ้นมา มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ไปเลือกที่รูปแรก ปรับค่า opacity มันลง หรือว่าค่าความเข้มของมันนี่แหละ เหลือ 93 เสร็จแล้วก็รวมรูปที่1กับ layer ที่เราสร้างขึ้นใหม่ด้วยกันแบบนี้ เสร็จแล้วก็ดูคลิป อีกหนึ่งรอบ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็มารูปที่1จิ้มตรงตัว N นะคะ เปลี่ยนเป็น divide หรือว่าแบ่ง ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ไปที่คทาวิเศษ Gaussian Blur ชอบมันประมาณไหนก็ปรับไป ชอบความชัดประมาณไหนก็ปรับไป เอาสัก 5 ละกัน Gaussian Blur อยู่ที่ 5 เสร็จแล้วก็ไปตรงคทาวิเศษอีกรอบหนึ่ง เลือกคำว่า Curve แล้วก็มาปรับ เราลองปรับดูนะคะ ลองเล่นดูว่า ปรับตรงนี้ได้ยังไงอะไรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย curve ใหม่ เห็นว่าประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูรูป น้องหมาน้องแมวกันดูมันจะเป็นแบบไหน อ้าว ปกติก็ปกติ อันนี้ก็มีพวกถมดำเยอะเหมือนกัน แต่เราลองแบบว่าลองลอกลายปกติโดยที่ แช่นี้ไหมนะ ลืมแล้วอะ หรือว่ามันคือ divide มันคือ divide ปึ๊บ ใช่ มันคือ divide แล้วก็ Gaussian blur ปึ๊บ แล้วก็ curve อีกรอบ ทางลัด ไหนเราลองทำแบบอันนี้ดู เห็นไหมมันแตกต่างกันเลยค่ะ จากเมื่อกี้นี่มันจะมีพวกแบบสีดำอยู่ตรงนี้เยอะมาก แต่นี้คือแบบหายไปเลย ประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้ก็จะได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิค แล้วก็เป็นเทคนิคสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการลอกลาย งานที่ถมดำ เป็นการลอกลายเทคนิค ถมดำ เช่น เอาเป็นฟอนต์นี้แล้วกัน ยกตัวอย่างฟอนต์ จริงๆฟอนต์เราก็สั่งปริ้นได้เลยนะคะ ได้เหมือนกัน สั่งปริ้นได้เลยก็ได้ แต่อันนี้ก็คือในกรณีที่แบบมันเป็นงานถมดำ ที่เราต้องการลอกลายเส้น แล้วก็แทรกรูปเข้ามาแบบนี้นะคะ ปกติทั่วไปเลย แล้วเราก็มา Gaussian blur เหมือนเดิม ปรับไปที่3 จริงๆมันทำได้2วิธี แล้วก็มา curve ดันสุด ดันฝั่งนี้สุด ดึงฝั่งนี้ลง ปรับอันนี้ขึ้นไปหน่อย ปรับนี้ขึ้นมาหน่อย กลับนี้เข้ามาอีกนิดนึง เรียบร้อยค่ะ ลอกลายแบบรวดเร็วภายใน 1 นาที มาเรามาลองดูอีกฟอนต์ก็ได้ ฟอนต์นี้ ปึ๊บ ไหนเราลองแบบ curve เลยได้ไหม curve เลยก็ได้ ไม่ต้อง Gaussian blur ก็ได้ ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เอาใหม่ ไหนลองใหม่ Gaussian blur 3 curve มันก็เหมือนเดิม มันมีถมดำด้วย ไหนเราลองใช้ วิธีนี้ดูสิ จะใช้ได้ไหม รวมสิ ได้ ใช้วิธีนี้ได้ แค่นี้ก็ถือว่าน่าจะได้แล้ว แบบนี้ ทีนี้เรา กลับไปตรงเทคนิค อันนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งก็คือ การลอกลายด้วยมือแต่บังเอิญว่าลืมแยก layer สมมติเราเป็นภาพงานสี ปกติเวลาเราลอกลายด้วยภาพสีอย่างเงี้ย เราก็จะใช้ปากกาที่มันเป็นสีสีเพื่อให้มองเห็นชัดเจนใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ปากกาที่มันเป็นสีดำบางครั้งมันอาจจะเนียนไปด้วยกัน ใช้ปากกาเป็นสีสีมันก็จะแบบ ดูออกง่ายกว่า สมมติว่าโอ้ย สมมติว่าเราลอกลายแล้วกัน ปึ๊บ สมมติว่าเราลอกลายปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ ลอกลายแบบนี้แล้วก็ ลืมแยก layer แบบนี้อีกแล้วทีนี้เราก็ทวนใหม่อันนี้มันเป็นงานสีเนาะ เหมือนเดิมค่ะสร้างซ้ำหรือว่าดูคลิป มาเลือกที่ layer ที่2เปลี่ยน layer ที่2เป็นขาวดำ ถ้าเราปิดอันนี้แบบนี้ เห็นไหมปึ๊บเราเปิดขึ้นมาอันนี้เสร็จแล้วเราก็มาตรง layer ที่1จิ้ม layer ที่1แล้วก็เลือกคำว่า different หรือว่าแตกต่าง ปึ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันก็จะเห็นแต่จริงๆมันก็จะเห็น ไอ้นี่อยู่นะเพราะมันมีสีค่าสีดำอยู่ รวม layer แบบนี้ เราต่อเลยนะแล้วก็รวม layer แบบนี้แล้วก็มาจิ้มตรงนี้แล้วก็เลือกคำว่ากลับด้าน มันก็จะยังคงเห็นอันนี้อยู่ เราลองเปลี่ยนอันนี้ดูหน่อยเปลี่ยนเป็นขาวดำไปด้วยกันเลย มันก็มีค่าเท่าเดิมมันก็จะกลับมันก็เหมือนเรากลับไปลอกลายวิธีเดิมอีกเหมือนเดิมค่ะ ด้วยวิธีเดิม ไม่มาอ๋อเราไปรวมกับสีขาวนี่นะ มันก็ย้อนกลับไปเทคนิคเดิมเหมือนเดิมค่ะก็คือการลอกลายปกติ divide โอ้ยแสบตา คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ รวมแยก layer แยกเทคนิคการลอกลายต่างๆให้แล้วเรียบร้อยเพื่อความสะดวกสบายในการทำงานนะคะแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไล่กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าจบเทคนิคที่เอ่ยรู้แล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดว่ารู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ